สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้รายการส่องพระแท้มีพระสมเด็จปกโพพิมพ์ใหญ่หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมจังหวัดนครปฐมมาให้ได้ชมกันนะครับว่าพระแท้นั้นเป็นอย่างไร สำหรับสมเด็จปกโพพิมพ์ใหญ่ ของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมองค์นี้จัดสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบนะครับซึ่งหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเนี่ยท่านได้จัดสร้างเอง อ่าที่วัด ดอนยายหอมจังหวัดนครปฐมนะครับซึ่งท่านจัดสร้างมาเรื่อยๆมีจำนวนเยอะนะครับ สำหรับ พระสมเด็จปกโพของหลวงพ่อเงิน เนื้อหามวลสารเนี่ยค่อนข้างแน่นเลยนะครับเพราะว่าท่านตั้งใจทำมากนะฮะ สำหรับพระรุ่นนี้เมื่อเราหยิบองค์พระขึ้นมานะครับก็จะเห็นว่า จะมีลักษณะเป็นพระปกโพนะครับ เป็นพระปกโพและข้างยัน มียันนะครับ นั่งอยู่บนฐาน นะฮะ มีซุ้มครอบแก้ว เมื่อพลิกกลับมาด้านหลังก็จะเป็นหลังเรียบ นะครับ ขอบข้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆได้ พิจารณาถึง เนื้อหาสาระขององค์พระ นะครับ สำหรับ เนื้อมวลสารเนี่ยมวลสารขององค์พระเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นเลยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามีทั้งเมื่อเราซูมเข้าไปในเนื้อเนี่ยก็จะมีทั้ง เม็ดแดงเม็ดดำนะครับ อยู่ทั่วทั้งองค์พระเลยนะครับ ซึ่งองค์นี้เนี่ยจะแก่น้ำมันหน่อยนะครับ ก็จะดูมันๆหน่อยนะฮะก็ยังมีหน้าตาติดลำไรนะครับ ให้เพื่อนๆจดจำ เนื้อหาสาระและพิมพ์ทรงไว้นะครับ สำหรับสมเด็จ ปกโพหลวงพ่อเงินรุ่นนี้ดูไม่ยากนะครับ นะครับให้เพื่อนๆจดจำ ส่วนของเนื้อหาไว้นะครับ อ่ะเรากลับมาดูด้านหลังนะครับด้านหลังจะเป็นหลังเรียบนะครับ ด้านหลังจะเป็นหลังเรียบก็จะเห็นมวลสารลอยขึ้นมา อยู่ทั่วทั้งองค์พระเลยนะครับ เพื่อนๆจดจำธรรมชาตินะครับ เพราะว่าพระก็สร้างแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบนะฮะ ก็ห้าสิบกว่าปีมาแล้วนะครับ ก็จะต้องมีความเก่า นี่ขอบข้างนะครับ ขอบบนนะครับ ขอบข้างซ้ายขององค์พระนะครับ ให้เพื่อนๆได้จดจำ พิมพ์ทรงเนื้อหาสาระนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ก็ขอให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ